เก็บไหมครับ
อุ้ย
เก็บได้ค่ะ
เป็นเผลอดึง นี่เอาไว้ไหนอ่ะ เป็นเผลอดึง บอก โอ้
โอ้เก่งมากเก่งมาก อ้าวร่วงค่ะเก่งไหมอ้าวร่วงหมดแล้วของพ่อ เก็บมา
ตกพื้นเลย
เฮ้ยปันเดี๋ยวหมุนพ่อหมุนก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวหนูไปก้มเก็บไอ้ไม้แขวนเชือกเอง
ไม่ต้องเก็บไม้แขวนเสื้อไม่ต้องเก็บค่ะ
หนูเก็บ เก็บแล้ว
อุ้ย ไม่ต้องเก็บดอกไม้ค่ะ ที่ว่าป้าน้อยน่าจะต้องเก็บแล้วแหละ
เก็บก็ไม่เหลือ
เสื้อพ่อหนูขยำได้เลยลูกเก็บมาเลย ไม่เป็นไร
อุ้ย
ของพ่อเก็บมาได้เลยครับไม่เป็นไรพ่อไม่นั่นหรอก
ได้เดี๋ยวเก็บไม่ถึง
ไปช่วยอยู่เฉยๆก็พอแล้ว แป้งเราเก็บเศษไม้ที่ร่วงแล้วกัน
โอเคหนูอยู่ในก็
ขอให้ชีวิตของได้ ว้าวว้าวว้าว มิสเตอร์บัวมิสเตอร์บัว บัวมิสเรส กี วี ดี กี วี ดี เป้ยัก ยังกระหม่อมบน
อ่ะพี่บันถือมา
เป้
แป้งเสร็จแล้วค่ะออกมา ถอยค่ะออกมาลูกยุง
ไปได้เลย
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เล่นแบบนี้เร็วๆค่ะ ไปออกมาถอดเสื้อปุ๊บไปอาบน้ำ
ไปไปไปเออเอาไป เอ้ยยูเป้อัดวิดีโอเขาไว้นะ
ของใครขนมใครแท็บเล็ตใครตรงนู้น
ของป้าแป้ง